ฮัลโหลสวัสดีทุกคนกันด้วย วันนี้มาอยู่กับผมแนนคุณ นี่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 ผมใช้ skin สตีฟนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟเสกสินนะฮะ เอ็ม ซี เสกสินนั่นเอง คือ ก็ผมไปแก้โปรแกรมอัดมันนิดหน่อย ไม่หน่อยละเยอะเลย คือปกติตอนอัดอะมันจะ lag ๆใช่ไหม คือทุกคนดูเวลาอัดอะของผมมันจะ lag มากๆใช่ไหมแล้วก็เสียงมันเป็นอะไรไม่รู้ เออฮะ แล้วก็เสียงพัดลมคอมจะดังมาก ตอนนี้ตอนนี้ก็ดังอยู่แหละ แต่ว่าก็ไม่น่าจะดังมากนะ มาจะมาเล่นเบสวอลสักตาสองตานะ อือฮึ ก็ อืม เบสวอ ก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะคะเบสวอเนี่ย เข้าเซิร์ฟแปดไปเลย อุ้ย อุ้ยเข้ามาปุ๊บ lag เลยนะฮะตอนนี้ คนเยอะเขาเขาคนเยอะจัดอะ โปรแกรมอัดได้จะ lag หรือเปล่า โอเคลื่นแล้วฮะ อืม ไป เข้าตามเข้าไป โอเค คือบางบางฉากที่มัน lag อะมันก็ไม่น่าจะ lag อะไรมากนะ เพราะว่ามันเป็นที่ตัวเกมตัวเอ่อคอมผมนะฮะ คือโน้ตบุ๊กผมมันไม่แรงอะเกิบเออ โอ้ผมมาอยู่กับใครเนี่ยคุณฉลามนะฮะ แล้วก็ไอ้ตีฟ <coughs> ตีฟวันดีตีฟเราก็ตีฟเหมือนกันนี่หว่า เป็นไรตีฟเราจะเรียกนะว่าตีฟนะเป็นตีฟ ต้องมาใส่หน้าเลย ชิง อุ้ยอุ้ยติดพิษอุ้ยติดพิษติดพิษ lucky block ช่วยด้วย นี่ทำไมชื่อขึ้นว่า lucky block แต่มันคือซวยบล็อกวะเนี่ย เออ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  อู้แรงเหมือนกันนะ อืมแล้วก็เราควรจะซื้อ pickaxe แล้วก็ซื้อเสื้อนิดหน่อยเรามาอยู่สีแดงเหรอเนี่ย นะฮะไอตีฟตีฟกันเตียงนะตีฟตีฟในต่อแบบฟ้าเออเออก้อนบิดไม่เป็นนะตีฟ เออทำให้ดูนะตีฟนะ ก็ต่อไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่นะแบบว่าไม่เก่งเลยนะฮะ แล้วก็ต่อแบบชาวบ้านชาวเมืองแบบนี้เขาไม่ได้นะนะแบบว่าต่อแบบเร็วๆอ่ะ ตีมนะตีมนะจำไว้นะตีมเวลาจะต่อ god bridge มันต้องต่อกันอย่างนี้ ไม่ใช่ต่อแบบมั่วๆโอ้ ไอฉลามก็ติดพิษไปอีกคนหนึ่งพอ lucky block นะคะทุกคน คือผมก็ต่อเออพวก fast bridge god bridge ไม่ค่อยจะเป็นด้วยนะ อุ้ยเตียงใครแตกว่ะสีเหลืองอุ้ยแล้วทำไมติดยังเนี่ย นี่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  ยังไม่ทันจะต่อไปไหนบล็อกก็หมดสาแล้ว ได้เวลาบุกเตียงชาวบ้านเย้ฮ่า อีฮีนั่นสีอะไรสีน้ำเงิน นี่ดูเหมือนมันจะมีคนใส่ชุดเกราะเทพนะฮะ ตกไปตายไหมเนี่ย แน่นอนว่าต้องตายอ้าว อ้าว อ้าวแล้วทำไมไอ้มันไม่มีเตียงอะดูโยมี่ ทำไมอ่าทำไมคุณวางของกระจัดกระจายกันยังครับเนี่ย เออตีมนะก็ทำได้นะตีม คือก้อนบินมันก็เป็นอะไรที่ง่ายอะเนาะ ก็ทำได้กันเกือบทุกคนเลยเนาะ ก้อนบินเป็นอะไรที่เริ่มต้นมาก แล้วมีคนทำไม่ได้ ถ้ามีคนทำไม่ได้ก็ยินดีด้วยคุณเป็นประเภทเดียวกับผมนะฮะ เนี่ยเหลือสีบูสีเดียวแล้ว เยอะ come on บอกว่าเพื่อนนายคงจะดูคลิปนี้นะ นะเพื่อนนายนะ บางคนบอกหาใครอะไรใครใครเพื่อนนายวะเฮ้ยคุยคนเดียวนั่นน่ะ ชูแวบชูแวบชูแวบ นี่สีอะไรครับ วาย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 น่ากลัวน่ากลัวอย่ามายุ่งกับผมเออ เออมันมีธนูกันแล้วอ่ะเออเราจะสู้มันยังไงอ่ะ มีแต่ตายฮะทุกคน ตายอย่างเดียวตายอย่างเดียว จริงมันเลยใช่ใช่ใช่ ตีบโดของว่ะตีบตีบเป็นคนที่แย่มาก โอ้ดูไปซีดละสองซีดแล้วฮะสามซีด อือไม่ดาบพิฆาตนะ ดาบระดับเทพเจ้าเลยนะ เอาอันนี้มากันเตียง มันคงไม่เอาเอ่ออะไรอะ ระเบิดมันระเบิดเตียงแล้วนะ จะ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 เออจะเออตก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 จะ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 ตก สวยแล้ว ไอ้ตีบโอ้ไอ้ตีบ เอื้อ โอ้ตีบอะตีบ ไอ้ ตอบ เอือแตกเอือตาย ยอมจำนนก็ยอมจำนน ยอมจำนนก็ปีไปแล้วเอือขนาดกระโดดฆ่าตัวตายยังจะตามมาฆ่าอีกโคตรโหด เพราะว่า คุณผู้สาวเมื่อกี้มีงงอะแบบว่าเฮ้ยย่อทำไมเฮ้ยทำไมหมุนอย่างนั้นน่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยประมาณเนี้ยแบบว่าเอ้ยมึงถ่ายคลิปนี่เลย <coughs> ยืนในกล้องดีกว่าประมาณนี้ เออทานอสทานอสปะเนี่ยตัวอะไรเนี่ย ไอ้หน้าเขียว <laughs> ทำไมบอกไอ้หน้าเขียวมันหน้าม่วง เอาของไม่สปอนนี่ What ทำไมของไม่สปอนแล้วทำไมไอ้นั่นมัน ทำไมมันมี สีเขียวเป็นสีอะไร อ่าทำไมสีเขียวมันไม่ของมันไม่สปอนนะ อู้แย่มากแย่มาก อย่างนี้ต้องเอาตัวรอดในการทับช็อปนะฮะ มีตังค์หรือเปล่าว่าไปนั่นน่ะ อ่าไม่พอด้วย เนี่ยมันต่อไปถึงกลางกันแล้วอ่ะเพื่อน เอ่อ บอสคิงมาสเตอร์ คิงมาสเตอร์เพื่อน มาช่วยเราหน่อยช่วยทุบทำฟาร์มเร็วเพื่อนจะได้ดำรงชีวิตได้ โอ้ทำไมมันของไม่ spawn กันครับแตงโมมากินได้ไหมเนี่ย ตัดไม้เร็ว อ่า ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ มีแต่แพ้กับแพ้ฮะเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบายโยโย่